วันที่พ่อแม่แก่เฒ่าลง และลูกๆกำลังเติบโตขึ้นมา วันที่พ่อแม่แก่เฒ่าลงวัยเข้าสู่ หกสิบเจ็ดสิบ เราจะสังเกตเห็นว่าพวกเขาไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนเดิม แม้บางคนอาจมีพ่อแม่ที่เก่งผ่านการศึกษามาสูง ทำงานแถวหน้าของสังคมก็ตามเถอะ แต่ความแก่เฒ่าทำให้การเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนสมัยหนุ่มสาว ความแหลมคมทางความคิดก็อาจไม่เหมือนเก่า ข่าวสารต่างๆก็ไม่ค่อยได้ตามจึงมักมีสิ่งที่เรียกว่าไม่ทันเด็ก นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ลูกๆจะต้องเข้ามาช่วยดูแล ช่วยพาไปหาหมอถ้าไม่สบาย แม้ว่าบางทีพวกเขาก็ยังคงไปเองได้ แต่การมีลูกคอยช่วยพยุงและได้นั่งคุยเป็นเพื่อนนั้น มันเป็นเรื่องแสนวิเศษสำหรับคนเป็นพ่อแม่อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับลูกๆของเรา แม้ว่าพวกเขาอาจจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว แต่การที่เรายังคงไปนั่งเป็นเพื่อนเวลาหมอนัด แม้จะไปแค่นั่งเฉยๆก็ควรทำ ถ้ามีความสามารถจะทำได้ อย่าคิดว่าพวกเขาโตแล้ว เพราะแม้จะไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว แต่กำลังใจนั้นสำคัญลูกๆที่กำลังโตขึ้นมานั้น เป็นวัยที่จำฝังใจ คนเป็นพ่อแม่ต้องระมัดระวัง ต้องแสดงให้เห็นลูกเห็นว่าเราอยู่เคียงข้างเขาตลอด แต่ไม่ใช่การเข้าข้างในเรื่องที่ไม่ยุติธรรม ยืนเคียงข้างเพื่อให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีศาสนามีวุฒิภาวะและความรับผิดชอบ คนเรามักจะพลาดเรื่องเวลา เพราะคิดว่างานตัวเองสำคัญมาก แม้แต่วันหยุดก็ยังคิดว่าเรื่องการพักผ่อนของตัวเองสำคัญ จนกระทั่งอาจลืมพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ชวนมาคิดทบทวนกันใหม่ว่า เวลาชีวิตเราที่ไม่ได้มีมาก ประเมินให้ออกว่า เวลาของการเที่ยวพักผ่อนในวันหยุด กับการไปอยู่ใกล้ๆพ่อแม่อันไหนจะได้ผลบุญมากกว่ากัน ก็เลือกอันนั้นเถอะ กับลูกๆก็เช่นเดียวกัน ต้องคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ลูกๆ ควรมีติดตัวไว้ อาจต้องลดโปรแกรมพาเที่ยวให้น้อยลง คิดถึงสิ่งที่สำคัญกว่า คือการมีศาสนามีอัคลักษณ์ที่ดี และการมีอมานะที่ลูกๆควรมี ทำอย่างไรที่จะฝึกฝนให้มันอยู่ติดตัวลูกๆ วันที่พ่อแม่แก่เฒ่าลงและวันที่ลูกๆกำลังเติบโตขึ้นมา เป็นภาวะการทดสอบว่าคนหนึ่งจะ balance มันได้หรือไม่ การแบ่งเวลาไปอยู่เคียงข้าง และการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขา ซุนนะห์อย่างหนึ่งคือการขอดุอาให้กับคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้อยู่ในความเมตตาของอัลเลาะห์ และซุนนะห์อีกอย่างคือการขอให้ลูกๆเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี คือที่สุดแล้วแม้เราจะจัดแบ่งเวลาและเสียสละเพื่อพ่อแม่และลูกๆขนาดไหน เราก็มีข้อจำกัด อย่าลืมฝากพวกเขาไว้ในการดูแลของอัลเลาะห์ตะอาลา ในดูอาอยู่เสมอ เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิต อินชาอัลเลาะห์